อืม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาจัดทำโยนะครับ การสร้าง Basic Module ของ Magento นะครับสำหรับ Magento นั้นก็เป็น CMS ตัวหนึ่งนะครับ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานเกี่ยวกับ e-commerce โดยเฉพาะนะครับ เราก็จะเข้าสู่บทเรียนเราเลยนะครับ วิธีการสร้าง ก็ก่อนอื่นก็จะไปที่นะครับแอป etc แล้วก็โมดูลนะครับ ก็เราจะสร้างโมดูลลงข้างในนี้ก่อนนะครับ ก็ไปที่โมดูลก็มีเป็น XML ไฟล์ขึ้นมา แล้วก็ใส่เป็นชื่อเป็นโฟลเดอร์ของเราก็ hello แล้วก็ตามด้วยชื่อโมดูลของเราก็ Monday ปึ๊บปึ๊บในโค้ด XML นี้เราก็พิมพ์ config แล้วก็โมดูลปึ๊บปึ๊บก็สถานะก็คือ active ใส่ให้เป็น true นะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็เป็นโค้ด true ปึ๊บให้ใส่เป็น local save ประมาณนี้นะครับอุ้ยลืมใส่ชื่อโมดูลด้วยตรงนี้ก็เป็น hello Monday ก็ได้ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็เคลียร์ cache มันสักพักหนึ่งก่อน
เมื่อกี้ error อะไร
ข้างบน
ข้างบน Hello Monday
Hello Hello Monday เกินมา
ลืมลบเคลียร์ cache สักครั้งหนึ่งก็มาดูตรง config แล้วก็มาตรง advanced ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี Hello Monday ของเราอยู่ตรงนี้ ขั้นต่อไปให้ไปที่แอป แล้วก็ local เราจะสร้างโฟลเดอร์นี้ครับ ถ้าไม่มีโฟลเดอร์ local ตรงนี้ให้เราทำการสร้างมันขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ new มันตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ hello แล้วก็ตัวชื่อโมดูลของเราก็ Monday ข้างในนี้ก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า controller ข้างในนี้ก็มีไฟล์ php ชื่อว่า index controller ก็จะพิมพ์ครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ hello นี้แล้วก็ชื่อโมดูล Monday ก็ index controller ก็ extend เจ้าตัว name call controller front action ก็สร้าง method อีกฟังก์ชัน index action ให้มันทำการ echo คำว่า Monday แล้วเราก็สร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่า etc ตรง config แล้วก็เพิ่มไฟล์ชื่อว่า config ที่เป็นไฟล์ xml เปิดด้วย config ทีนึงตามด้วย module ตามด้วยครับดูคำพีแป๊บ ยาวเหลือเกิน ชื่อโฟลเดอร์ของเราก็คือ hello Monday ในนี้ก็เวอร์ชันจากเราเสร็จก็ front end นะครับ router ไม่สิ เป็นชื่อของโมดูลเราก็คือ Monday ข้างในนี้ choose ให้เป็น standard ก็ args ข้างในนี้ใส่เป็นโมดูลตามด้วยชื่อโฟลเดอร์แล้วก็ชื่อโมดูลตรงนี้ Name ตรงนี้ให้ใส่เป็น path ในการเข้าถึงนะครับ ใส่เป็น hello save เทียบกับ ตรงนี้ เปลี่ยนไหม นะครับก็จะทำการ clear cache ครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ผ่านการเข้าถึงเราก็คือ hello จะแสดงคำว่า Monday ตรงนี้ครับ ไม่เห็นใช่ไหมมัน
มันหลุดจอจอนี้หลุด
หลุดจอไป คราวนี้เราจะมา สร้าง layout ของมันนะครับ ก็ this layout ก็ this อันนี้ใช้ render layout ก็จะ ได้มาเป็น layout ข้างๆแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะ เพิ่มเป็น text อยู่ใน layout นะครับ ก็ get skeleton เป็น all ตามด้วย section ก็ชี้ไปที่ save ข้างในนี้ก็ hello Monday ขึ้นไหม ขึ้นแล้วครับ ก็สำหรับ การสร้าง Basic Module พื้นฐานก็มีเพียงเท่านี้นะครับ